สำหรับแนวข้อสอบที่สี่นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง หรมนะครับ แล้วก็ครนนะ เรามาดูพื้นฐานกันก่อนนะครับ ในเรื่องของหรมแล้วก็ครนนะครับ ดูตัวอย่างเลยนะ เอ่อ จากตัวอย่างเนี่ยให้เราหาหรมนะครับ แล้วก็ครนของตัวเลขสามตัวนี้นะครับ ก็คือ สิบสอง สิบแปด แล้วก็ยี่สิบสี่ วิธีการที่ครูจะแนะนำให้ทำก็คือการหารนะครับ ก็คือการหารสั้น อ่ะ เราลองมาดูการหาหรมกันก่อนนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ เราต้องการหาหรมนะครับ โอเค ตัวแรกนะครับ หรม เอาไอ้เลขเนี่ย สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ มาตั้งนะครับ สิบสอง สิบแปด แล้วก็ยี่สิบสี่ ตั้งแบบนี้นะ แล้วก็ หาร โอเค เราดูว่านะครับ เอ่อ เลขอะไรที่สามารถหารทั้งสามตัวนี้ได้ลงตัว ต้องหารทั้ง ต้องหารให้ครบทั้งสามตัวเลยนะครับ ก็คือเลขสองใช่ไหม เอาสองหารนะครับ สอง หก สิบสอง สอง เก้า สิบแปด นะครับ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ โอเค อ่ะ ยังหารต่อได้ เราก็หารต่อเลยนะครับ เลขอะไรที่หารสามตัวนี้ลงตัวก็คือเลขสามนะครับ อ่ะ เอาแม่สามหารนะครับ สาม สอง หก นะครับ สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง นะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ย ตัวเลขสอง สาม สี่ เนี่ยนะครับ ถ้าเราเอาแม่สองหารเนี่ย สองหารลงตัวใช่ไหม สามหารไม่ลงตัว สี่หารได้ลงตัว การหาหรมจะต้องหารลงตัวทุกตัวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็หยุดไว้แค่นี้ เพราะว่ามันมีเลขสามตัวหนึ่งเนี่ยที่หารไม่ลงตัวนะครับ เวลาการดูหรมเนี่ยนะครับ เราจะพิจารณาเจ้าตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ ตัวที่เอาไปหารร่วมกันได้นะครับ สองตัว ฉะนั้นนะครับ หรมนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเอาเลขสองกับเลขสามมาทำอะไรกัน มาคูณกันนะครับ หรมนะครับ ก็เลยมีค่าเท่ากับหก อืม เป็นแบบนี้นะครับ ได้มาแล้วนะว่าหรมเป็นหก โอเค มาดูครนกันบ้างนะครับ คอรนอเนี่ยมันมาจากคำว่าคูณร่วมน้อยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ หารเหมือนกันนะครับครูเอาสิบสอง สิบแปด แล้วก็ยี่สิบสี่ ตั้งไว้แบบนี้นะครับแล้วก็หาร เอาแม่สองหารเหมือนกันนะครับสอง หก สิบสอง สอง เก้า สิบแปด สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ หารต่ออีกนะครับ เอาแม่เอาแม่อะไรดีแม่สามนะครับ สามอะไรสาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง นะครับอ่ะเรายังสามารถหารต่อได้นักเรียนคอรนอเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหารได้ครบทุกตัวหารแค่บางตัวก็ได้นะครับเช่นยกตัวอย่างสองกับสี่เนี่ยมันยังหารสองลงตัวฉะนั้นครูเอาสองหารต่อเลยนะครับสอง หนึ่ง สอง สองหารสามไม่ได้ดึงสามลงมานะครับสอง สอง สี่โอเคเรียบร้อยนะครับหารต่อไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะมาดูคอรนอเนี่ยนักเรียนเขาจะพิจารณาตัวไหนเลขสอง เลขสาม เลขสองแล้วก็นี่ด้วยนะหนึ่ง สาม สองคือก็คือว่าเอาหมดเลยนะครับฉะนั้นคอรนอ ก็เลยมีค่าเป็นเท่าไหร่เป็นสองคูณอะไร คูณสามแล้วก็คูณ สอง คูณ หนึ่ง นะครับคูณ สามคูณสอง โอเคมาคูณตัวเลขกันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะตัวนี้นะครับ สามคูณสองเป็นหก โอเคนะสามคูณสองเป็น เป็นหกนะครับ หกคูณหกเป็นสามสิบหก สามสิบหกคูณสองเป็นเท่าไหร่ เป็นเจ็ดสิบสองนะครับฉะนั้นค รนก็เลยมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสองลองคิดเลขดูนะครับว่าจะได้ครนเจ็ดสิบสองหรือเปล่า โอเคก็จบกันไปนะครับในเรื่องของพื้นฐานนะอันนี้เป็นพื้นฐานในการหาหรมแล้วก็ครนโดยที่ครูแสดงวิธีการการการหาจริงๆมีวิธีหลายวิธีนะครับในการหาหรมแล้วก็ครน นะครับอ่ะปัญหามันอยู่ที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราเจอตัวเลขที่มันมีค่ามากๆนะครับเช่นเจ็ดร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ สองพันหนึ่งร้อย อะไรพวกนี้นะครับถ้าเราไปตั้งหารเนี่ยก็คงจะตั้งหารกันยาวพอสมควรนะครับฉะนั้นเนี่ยวิธีที่เรานิยมใช้ก็คือใช้ยุคลิดนะครับ ใช้ยูคลิดเนี่ยในการหาหรมนะครับ เมื่อตัวเลขมันมีค่ามากๆ เราจะหาหรมนะอ่ะวิธีการนะครับ ให้เราเอ่อหาทีละตัวก่อน ถ้ามันมีสามตัวแบบนี้นะ ให้จับคู่หาทีละคู่ก่อนนะครับ อันแรกนะครับ หาหรมนะครับ ของอะไร เจ็ดร้อยห้าสิบหก นะครับ และอีกตัวเลขหนึ่งก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ให้หาไอ้สองตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการดูดีๆนะ ให้เอาสองตัวนี้มาเขียนตั้งไว้เลยนะครับ เขียนว่า เจ็ด ห้า หก นะครับ แล้วก็อะไร หนึ่ง เจ็ด หก สี่ และให้นักเรียนเนี่ยขีดเส้นยาวๆนะครับ ลากมาเลยนะครับ ขีดเส้นยาวๆเนี่ยลากลงมาเลย นี่ลากแบบนี้นะ โอเค จากนั้นนะครับนักเรียนสังเกตนะ มันมีตัวน้อยกับมีตัวมาก ใช่ป่ะ นักเรียนให้เอาไอ้ตัวเนี้ยไปหารตัวเนี้ยว่าหารได้กี่ครั้งนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบหก เนี่ยหาร หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ได้กี่ครั้ง ผลปรากฏว่าหารได้สองครั้งนะครับ โอเค หารได้สองครั้งนะครับ หารได้อะไร ผลได้เป็น หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง นะครับ ผลจากการหารเอามาเขียนตรงนี้นะครับ ค่าที่ได้นะครับ เอา เจ็ด ห้า สอง เนี่ยคูณสองได้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง นักเรียนก็เอามาทำอะไร เอามาลบกันนะครับ เพื่อจะดูว่ามันเหลือเศษเท่าไหร่ ก็ได้เป็น สองร้อย นะครับ ห้าสิบสอง โอเคนะ อ่า มาดูบ้าง มาดูตรงนี้บ้างนะครับ ว่าตัวนี้คือเลขตัวน้อยใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งคือเลขตัวมาก เอาตัวน้อยไปหารตัวมาก หารได้กี่ครั้ง หารได้สามครั้ง ค่าที่ได้คือเท่าไหร่นะ เอาสามคูณกับสองร้อยห้าสิบสอง มีค่าเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบหก พอดีเป๊ะไหม พอดีเป๊ะเลยถูกไหม เพราะว่าถ้าเราลบกันมันจะเหลือเป็น ศูนย์ ประเด็นคือหรมคือตัวไหน หรมคือตัวที่เอาไปหารตัวสุดท้าย ก็คือตัวนี้นะครับ ฟังอีกครั้งนึงนะ หรมคือตัวที่นำไปหารตัวสุดท้าย ฉะนั้น สอง ห้า สอง เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นหรมนั่นเอง โอเค แต่อันนี้เราเพิ่งหาแค่คู่เดียวถูกปะ ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้หาแล้ว ถูกไหม ยังเหลือ สองพันหนึ่งร้อย อีกนะครับ เราก็มาดูกันต่อนะครับ อ่ะ หาหรม ทีเนี้ยเราเอาตัวเนี้ยมาตั้งใหม่นะครับ เป็น สอง ห้า สอง ยังเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหม ก็คืออะไร สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเอาหรมที่หาได้จากครั้งแรก เอามาตั้งเพื่อหาหรมกับตัวที่เหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำเหมือนเดิมไหม ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้นักเรียนเอา สอง ห้า สอง กับ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ตั้ง แล้วก็ให้ขีดเส้นลงมายาวๆสอง อ่า แบบนี้แบ่งเป็นช่องๆแบบนี้นะครับ นี่แบ่งไปเลยนะครับ โอเค แบ่งช่องแล้วนะ มีตัวน้อยกับตัวมาก ให้เอาตัวน้อยไปหารตัวมาก หารได้กี่ครั้ง หารได้แปดครั้งนะครับ โอเค แปดคูณกับสองร้อยห้าสิบสอง มีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็น สอง ศูนย์ หนึ่ง หก แล้วเอามาทำอะไรกันนะ เอามาลบกันนะครับ ผลที่ได้จากการลบมันคือเศษใช่ไหม ได้เป็น แปดสิบสี่ โอเค เรามาเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีสองช่องนะครับ ตัวนี้ตัวมาก ตัวนี้ตัวน้อย เอาตัวน้อยไปหารตัวมากนะครับ ว่าได้กี่ครั้ง แปดสิบสี่ หาร เอ่อ ห้าร้อย เอ่อ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบสอง ได้กี่ครั้ง ได้สามครั้ง ถูกปะ มันคืออะไร สองร้อยห้าสิบสอง พอดีเป๊ะเลยนะครับ เอามาทำอะไรกันเนี่ย เอามาลบกัน ก็จะได้เศษเป็นศูนย์ โอเค หรมคือตัวไหนนะ หรมคือตัวที่เอาไปหารตัวสุดท้ายนะครับ นี่คือหรมโอเค เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นนะ หรมของมีตัวเลขอะไรบ้างนะที่เราหาก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบหก อีกตัวหนึ่งก็คือ หนึ่งเจ็ดหกสี่ เลขตัวหนึ่งก็คือ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ หรมของมันเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ แปดสิบสี่ นะครับ โอเค ก็จะหาหรมได้แล้วนะครับ ลองกลับไปทบทวนกันดูนะครับ ในเรื่องของเอ่อเทคนิคในการหาหรมแล้วก็ครน.